ปีนี้ kawasaki เขาลดราคาทุกรุ่นละข้อมูลของคุณมันล้าหลังไปแล้วครับ ลองไป search ดู ไหนลอง search ดิ อืม ก็ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ หรือว่าเราบอกผิด ก็ไม่นี่ ไปเอาข้อมูลจากไหนมา เอาลิงก์มาหน่อยสิครับ อย่าเสลอเอา Facebook มานะ เอาแบบ Official นะ จะดูไปเสร็จไหมล่ะ จะดูลิงก์ไหนราคาที่ถูกต้อง ไหนเอามา มะรืนเย็นมาเจอกันที่ฉะเชิงเทราศูนย์เล็ก เคยเป็นศูนย์คาวา เชิญครับ หรือจะไปเจอที่บริษัทปีด ก็ได้ครับ ยินดี ไหนลิงก์ครับ เอาลิงก์มาราคามาหน่อยสิไหนไหนหรือไม่กล้า พูดถึงราคาเก่าปีที่แล้วนะ อีกอย่าง ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มันคือราคาโชว์ พอซื้อจริงเขาคิด สองแสนเจ็ดหมื่น แล้วในสัญญาก็บอกบอกว่าลด สามหมื่น ราคาเก่า เอาลิงก์ราคา ทางการของ kawasaki ประเทศไทย มาไม่งั้นโดน อืม จะฟ้องแล้ว ไม่ทำลิงก์ไม่ใช่มิจฉาชีพ เอ้า เกี่ยวอะไรวะ เกี่ยวอะไรกับมิจฉาชีพวะ อยากรู้รายละเอียดติดต่อไปที่บริษัทแม่ครับ kawasaki บ่ายเบียงไหนละหลักฐานว่าผมให้ราคาผิด อย่ามาบ่ายเบียงครับ ไหนลิงก์ไหน ว่าราคาผิดเอามา ถ้ามันมีจริงก็ให้ได้ครับ จะกลัวอะไร ยากอะไรถ้ามันมี เทคนิคการขายปิดราคาจริง แสดงราคาแพง เมื่อซื้อก็ลดราคา เชื่อหรือไม่ก็เรื่องของคุณ เอิมถ้า kawasaki ทำการตลาดแบบนี้นะ ไม่แปลกครับที่จะเป็นอย่างทุกวันนี้นะครับ แยกให้ออกความคิดราคารถหรือลดราคา แค่นี้คิดเป็นป่ะ ราคาเต็มกับราคารถไม่เหมือนกันนะเฮาะอันนี้พิมพ์ผิดเองอะ <laughs> ก็สวัสดีครับ พบกับรายการดราม่าไว้ก่อน พ่อสอนไว้นะครับ รายการที่จะเอาคอมเมนต์นะครับ ปันปันหรืออีกอย่างวะ หรือคนที่มีสมองแบบหมีโคอาล่านะครับ อ่า มาอ่านให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันและก็จะมาพูดคุยนะครับว่าทำไมผมถึงทำคลิปแบบนี้และทำไมเขาไม่เข้าใจนะครับ ก็จากคลิปก่อนนะครับที่ผมพูดนะครับเกี่ยวเรื่องของราคารถของ zx ยี่สิบห้าอาร์ นะครับว่ามีราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วผมก็เอาไปเปรียบเทียบเนาะกับรถ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับที่มีราคาใกล้เคียงกันคือ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปเขามาแย้งผมว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเก่า เป็นข้อมูลปีที่แล้วนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผม search ให้ดูเลยณตอนนี้นะครับ ว่าทางเว็บไซต์ Official นะครับของ kawasaki ประเทศไทยเลยเนี่ยนะครับ ก็ยังขึ้นราคา สองแสนเก้า หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคามาตรฐานราคากลางที่เขาตั้งขึ้นมานะครับ ไม่ได้มีราคา สองแสนเจ็ดหมื่น แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งรถราคา สองแสนเจ็ดหมื่น ครับ มีอยู่จริงครับ แต่ไม่ใช่ปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับ มันคือรถปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากสถิติข้อมูลที่ผมเคยรวบรวมมาแต่ก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่ง Kawasaki Ninja zx25r Kawasaki Ninja zx25r ครับ แล้วก็อยากจะได้รถสี่สูบเรียงที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับ ก็คงจะชอบ Kawasaki Ninja zx25r มีราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสน หกหมื่น เก้าพัน บาท แต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปในคลิปเมื่อกี้ครับ ผมลากให้ดูเลยว่าเขาเขียนว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นรถปีใหม่เขาขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งคำถามต่อมานะครับ ผมก็งงว่าเขาสับสนอะไร หรือเขาเข้าใจผิดอะไรนะครับ และถ้าเกิดว่าเขานะครับเพิ่งไปซื้อรถมาคำถามต่อมาเขาซื้อรถปีไหนนะครับ และข้อมูลของใครไม่ได้อัปเดตกันแน่นะครับ นี่แหละคือคำถามที่งงจริงๆ งงกว่าราคารถที่ kawasaki เขาประกาศมาเสียอีกนะครับ ซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าราคาเนี่ยกล้ายืนยันเลยว่าก็ตามนั้นแหละนะครับ ที่ผมบอกไปเพราะอะไรนะครับ ก็นั่นแหละ เว็บเขาเขียนราคามาอย่างนี้ คนที่นำเสนอข่าวสารอย่างผมก็ต้องบอกไปแบบนี้ถึงจะถูกต้อง และที่สำคัญคือต่อให้เขานะครับ ซื้อรถไม่รู้ว่าซื้อจริงหรือไม่ซื้อจริงนะครับ พอเห็นว่าใบเสร็จนะครับ ถ้าเขาได้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น จริงนะครับ ผมก็ไม่นำเสนอราคานี้นะครับทำไมนะครับ ผมถึงไม่นำเสนอราคานั้นนะครับ มาฟังกัน สาเหตุที่ผมไม่นำเสนอราคา สองแสนเจ็ดหมื่น ครับ นั่นก็เพราะว่าเป็นราคาโปรโมชั่นนั่นเองครับ รถมอเตอร์ไซค์บ้านเรานะครับ จะแบ่งเป็น สาม ราคานะครับ ด้วยกันคือราคา หนึ่ง ราคากลางจากผู้ผลิตนะครับ ว่าฉันเป็นราคามาตรฐาน สมมุติว่าคันนี้ราคา สามแสน นะครับ อ่า คุณก็เอาไปขายในราคา สามแสน นะครับ เกิดวันใดวันหนึ่ง ทางศูนย์ใหญ่จัดโปรโมชั่นครับ ก็จะเคาะราคาลงมานะครับ ให้ผู้ที่รับรถไปเนี่ย ปรับราคาลงมาอีกนะครับ และราคาอย่างที่สามคือ ราคาจากดีลเลอร์หรือศูนย์ หรือผู้แทนจำหน่ายของรถนั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะแบบนี้ครับ ผมเลยพูดว่ารถของเราเนี่ย มันจะมีราคาแบ่งเป็นสามช่วงนะครับ ส่วนช่วงที่สองและสามนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าราคาโปร โมชั่นนะครับ การนำเสนอราคาโปรโมชั่นนะครับ ไม่ควรนำเสนอนะครับ แล้วก็คนที่เป็นมืออาชีพก็ไม่นำเสนอกันนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตเลยนะครับ ลองสังเกตยูทูบเบอร์หลายๆท่านเลยนะครับ ว่าเวลาเขารีวิวรถหรือมีการเปรียบเทียบรถเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่นำเสนอราคาโปรโมชั่นกัน เพราะอะไร เพราะว่าราคาโปรโมชั่นครับ มันจะสร้างความสับสนให้กับคนดูของเรานั่นเองนะครับ สร้างความสับสนยังไงครับ สมมุติว่าอ่ะวันนี้นะครับผมนำเสนอราคารถคันนี้คือ สามแสน บาท zx ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ และบอกว่าไอ้คันนี้มีโปรโมชั่นอ่ะถ้าซื้อตอนนี้ลดเหลือ สองแสนห้าหมื่น อย่างนี้นะครับ คนที่สนใจในรถคันนี้ก็ต่างกันพาไปซื้อใช่ไหมเออราคาดีใช่ไหม สองแสนห้าหมื่น นะครับ แต่เมื่อผ่านไปเกิด kawasaki ยกเลิกโปรโมชั่นนี้ หรือยกเลิกส่วนลด ยกเลิก gift voucher นี้นะครับ ปรับเปลี่ยนราคานะครับ ผลก็คือนะครับ เมื่อคนที่ดูคลิปผมนะครับ หลังจากที่ kawasaki ได้เปลี่ยนโปรโมชั่นมาแล้ว แล้วเขาเกิดไม่ได้ไป search หาข้อมูลดูดีๆอีกทีนึง เขาไปถึงศูนย์ kawasaki แล้วพบกับว่าราคา สองแสนห้าหมื่น มันไม่มีอีกแล้วนะครับ ไปถึงเนี่ยอาจจะเจอรถที่ถูกกว่า แต่ถ้าเจอถูกกว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่จะมีปัญหาก็คือเจอโปรโมชั่นที่ราคาที่แพงกว่า นั่นแหละครับ มันจะเกิดความเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็สุดท้ายใครโดนด่าผมใช่ไหมเออว่านำเสนอข่าวสารยังไงไม่เป็นความจริงนะครับ ไหนละโปรโมชั่นนะครับ นั่นแหละนะครับทำให้คนที่ไปศูนย์ kawasaki เนี่ยก็อาจจะเสียเวลาเวลาหรือเสียเงินเพิ่มขึ้นอีกนะครับ หรืออาจจะเสียโอกาสซื้อรถคันอื่นๆ ที่อาจจะดีกว่า หรืออาจจะตอบโจทย์ของเขามากกว่า และอีกอย่างหนึ่งเลยครับ ราคาโปรโมชั่นครับ เป็นราคาที่มีความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ ต่อให้ kawasaki นะครับ fix โปรโมชั่นเลยครับว่ารถคันนี้มาขายห้ามเปลี่ยนโปรโมชั่นให้ลดไปเลย ห้าหมื่น บาท แต่เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ครับว่าทาง dealer หรือทางตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาก็จะมักจัดโปรโมชั่นของเขาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ อาจจะลดเพิ่มอีก ห้าพัน บาทหรือ หนึ่งหมื่น บาท หรืออาจจะซื้อรถแถมทองนะครับ เกิดผมเสนอราคารถนะครับที่ทาง dealer เนี่ยตั้งขึ้นมาเองนะครับ เป็นราคาที่ถูกมากนะครับ และ dealer อีกท่านหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ใช่โปรโมชั่นนั้นนะครับ มันก็จะสร้างความสับสนให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปของผมเหมือนกันใช่ไหมเวลาไปที่ศูนย์นะครับ อ้าวทำไมศูนย์นี้ราคา สองแสนห้าหมื่น อ้าวทำไมศูนย์นี้ราคามัน สองแสนหกหมื่น อ่า มันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะอะไรนะครับ คลิปของผมเป็นคลิป global คลิปประเทศไทย แต่สำหรับราคาของ kawasaki นะครับ แต่ละ dealer แต่ละศูนย์จะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่กับศูนย์คาวาหรอก Honda Yamaha เป็นหมดนะครับ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นพวกนี้นะครับ มันจะอยู่ไม่นานนะครับ มันปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นราคาที่แกว่งขนาดนี้ ราคาโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ จึงไม่เป็นที่พูดถึง มากนักนะครับ ต่อให้ราคามันจะถูกแค่ไหนก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์หรือนักข่าวอย่างผมนะครับ จะนำเสนอราคากลางก็คือราคาที่บริษัทแม่กำหนดมานั่นเองนะครับ และยิ่งในกรณีครับที่ไปเปรียบเทียบกับค่ายอื่นอ่าอย่างเช่นผมเนี่ยเอาคาวาไปเปรียบเทียบกับ Honda ใช่ไหม ผมก็ต้องใช้ราคากลางที่สองบริษัทนี้ประกาศออกมา มันถึงจะเป็นธรรมทั้งสองบริษัทมากที่สุดนะครับ หรือจะให้ผมพูดอย่างนี้ครับว่า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ราคาเต็ม สองแสนเจ็ดหมื่น แต่ตอนนี้มี gift voucher ครับ ลด หกหมื่น บาท ก็เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็เป็นยังไงนะครับ มันก็จะยิ่งดูมีความต่างกันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม และสุดท้ายก็คือถ้าคน get ก็ get แต่ถ้าคนไม่ get ก็คือไม่ get ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการบอกราคากลางนะครับ เป็นอะไรที่มาตรฐานสุดแล้วนะครับ ไม่มีมาตรฐานอย่างอื่นแล้วนะครับ ราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะบอกได้แค่กรณีเดียวก็คือ กรณีที่เจาะลึกข้อมูลของรถคันนั้นนะครับ ว่ามีการขายยังไงบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจในรถคันนี้บ้าง นั่นแหละคือสามารถบอกได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกด้วยว่าโปรโมชั่นนี้จัดถึงอะไร จัดถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ นั่นแหละสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับเขาก็ยึดราคากลางจบเรื่องนะครับ ส่วนราคากลางนะครับ ข้อดีก็คือมันไม่ได้เปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงบ่อยนะครับ หนึ่งปีอาจจะเปลี่ยนขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ บางรุ่นนะครับขายมาแล้วสามปีก็ยังราคาเดิมนะครับ และต่อให้เขาเปลี่ยนราคานะครับ จะขยับราคาขึ้นหรือขยับราคาลงนะครับ ขยับลงคงไม่มีปัญหานะขยับขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็ขยับในราคาแค่หลักพัน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน เต็มที่ต่อปีนะครับ มันก็เลยดูไม่มีความต่างอะไรกันมากนะครับ ถึงแม้ว่าผมอาจจะทำคลิปปีนี้นะครับ บอกว่าราคา สามแสน นะครับ ปีหน้าเขาอาจจะเจอ สามแสนหนึ่งพัน สามแสนสามพัน นะครับ มันก็ยังดูโอเคใช่ไหม แต่ถ้าเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ คุณไม่รู้เลยว่าปีนี้เขาลด ห้าหมื่น ปีหน้าเขาอาจจะเหลือแค่ สองหมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ และไม่รวมกับราคารถที่มันจะขยับขึ้นขยับลงอีกนั่นแหละนะครับ ราคาโปรโมชั่นเลยเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอน ไม่ควรที่จะนำเสนอเลยนะครับ ถ้าคนที่เป็นแฟนๆช่องผมเนี่ยก็น่าจะรู้เนาะ เวลาผมเจอราคาโปรโมชั่นเนี่ยผมก็มักจะถามกับทางพนักงานขายเลยว่าพี่โปรโมชั่นเนี้ยราคาจะอยู่ถึงประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้คนดูนะครับไม่ fail นะครับว่าเวลาไปถึงอ่ะเจออีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายคนน่าจะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ผมไปดูรถคันหนึ่งพอผมไปที่ศูนย์ปุ๊บเจออีกราคาหนึ่งนั่นแหละ รีวิวรถแม่งซะอย่างดีๆราคาถูกน่าซื้อ แต่พอเข้าไปซื้อจริงๆปุ๊บราคาแม่งอีกราคาหนึ่ง อันนี้พูดจากใจตรงๆเลย ผมก็เลยไม่อยากจะทำ ผมขอเสนอราคากลางดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าผมจะบอกว่าข้อมูลของผมผิดก็ควรที่จะไปบอก kawasaki ที่ทำเว็บไซต์ดีกว่านะครับ ว่านำเสนอข้อมูลข่าวสารยังไงนะครับ แต่ผมติดใจอีกหนึ่งอย่างคือเขาบอกว่ามันเป็นกลยุทธ์ในการขายใช่ไหมเออถ้าคอมเมนต์นั้นมันแล้วถ้าเกิดว่ามันจริง kawasaki ครับ ผมขอเถอะครับ เปลี่ยนกลยุทธ์ด่วนเลย <laughs> มันไม่ได้น่าสนใจเลยนะ ตั้งราคารถอ่ะสมมติว่าราคารถ สามแสน เนาะแต่ราคาขายจริง สองแสนเจ็ดหมื่น อย่างเงี้ยนะครับเออผมว่าลดราคากลางลงมาดีกว่ามั้งให้เหลือ สองแสนเจ็ดหมื่น เลยอย่างเงี้ยมันจะดูน่าซื้อกว่าใช่ไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นราคาเอ้ยสามแสนเนี่ยบางคนคือเขาเบนหน้าหนีเลยนะเขาไม่สนเลยนะเออแต่ถ้าเห็นราคาเออแม่งถูกลงว่ะ สองแสนเจ็ดหมื่น เอ้ยรถสี่สูบ สองร้อยห้าสิบซีซีเออว่ะใช่ไหมมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ถ้าแบบอุ๊ยแม่งสามแสนราคารถ สามแสน สองร้อยห้าสิบซีซีอย่างเงี้ยแค่นี้เขาก็ไม่น่าสนแล้ว <laughs> ถูกไหมเออส่วนจะไปลดอะไรอีกทีนึงเนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับเออมันเหมือนอะไรนะกลยุทธ์ของ Apple ที่เขาเปิดอ่า iPhone มาใหม่มั้งที่ผมจะไม่ผิดนะที่เขาประกาศราคาแบบโคตรแพงออกมาเลยประกาศราคาตัวแรกและสุดท้ายเขาประกาศราคาจริงๆว่าอ่ะสมมุติว่าราคา หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับหรือ สามหมื่น บาทเครื่องนี้ราคา สามหมื่น บาทผมไม่ขายผมขายแค่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมช่วงนั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นอะไรที่แบบแม่งโคตรดูน่าซื้อเลยนั่นแหละคือกลยุทธ์ที่เปิดด้วยราคาแพงแต่ขายจริงราคาถูกไม่ใช่ตั้งราคาแพงพอไปหน้างานราคาถูกไม่นะราคาเป็นจุดโชว์โรงตั้งแต่เริ่มต้นเห็นเด็กเด่นๆไกลๆเลยนะครับเป็นตัวที่จะวัดเลยว่าคนจะเดินไปหาคุณไหมนั่นแหละมาตั้ง สามแสน พอไปถึงโชว์รูมค่อยลดมันก็ไม่น่าใช่ <laughs> ใช่ไหมมันดูแปลกๆไหมเอออันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่ถ้าในส่วนตัวผมว่าไม่จริง kawasaki เดินเกมค่อนข้างดีนะครับแต่ว่ารถเขาก็แอบราคาแรงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องสมรรถนะผมก็ไม่ได้ติดอะไรกับ kawasaki อ่าแต่ไอตัวนินจาธรรมดาเนี่ยผมก็ว่ามันแอบกักไปหน่อยนะของนะ <laughs> อันนี้ก็เมาส์มอยให้ฟังนะครับก็นี่ครับก็คือทั้งหมดครับของดราม่าไว้ก่อนพ่อสอนไว้นั่นเองนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงไม่บอกราคาโปรโมชั่นนะครับต่อให้โปรโมชั่นคณะมันจะถูกเพียงใดก็ตามนะครับเออเพราะว่าราคาโปรโมชั่นมันค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับมันจะไม่เหมือนราคากลางที่ราคามันค่อนข้างที่จะไม่ผันผวนนะครับพอต่อให้นะครับมันปรับราคาขึ้นนะครับผมก็อ้างได้ว่าคุณไม่ติดตามข่าวสารเองแหละ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละนะครับเออนะครับก็โอเคครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ